adisornfamily นะครับ วันนี้เราก็ระหว่างกลับนะฮะออกมาจากห้วยหวดนะครับ ก็รู้สึกหิวข้าวนะครับ แล้วก็เราก็เลยว่าจะแวะร้านกับข้าวสักร้านหนึ่งนะครับ พอดีมาตรงนี้นะครับ ร้านเต่าเคียงภูนะครับ เดี๋ยวเราจะช่วงนี้ระหว่างสั่งกับข้าวแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะชมวิวกันนะครับนะตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้นนะฮะ ซึ่ง ไม่เคยขึ้นมาเหมือนกันนะครั้งแรกนะฮะ ครั้งแรก ขึ้นมาชมวิวข้างบนสักหน่อยนะฮะ ว้าว บรรยากาศข้างบนนะฮะ บรรยากาศดีนะครับข้างบน หันลงไปข้างล่างแล้วก็โอ้โหสบายนะครับ ชมวิวมุมสูงเดี๋ยวให้ชมกันเลย เดี๋ยวมุมกล้องก่อน ข้างล่างก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ชอบชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลย บรรยากาศดีนะครับ เย็นๆมีน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ อาจจะเป็นนั่งทานอาหารนั่งพื้น อาหารก็อยู่บนโต๊ะนะครับ นั่งกับนั่งแบบนี้ได้เลยนะครับ บรรยากาศดีเนาะ พี่ๆนะ นี่ก็จะมี โซลาร์เซลล์นะครับ ส่องสว่างนะครับ มีแผงอยู่ตรงนี้นะครับ แผงพลังงานนะครับ ก็พลังงานทางเลือกนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ ชิวๆสบายๆครับ หมุนเพลินต้องระวังตกนะ ข้างล่างผมจะมีกระต่ายนะครับอยู่ตรงนี้ มีกระต่าย สามตัว ในน้ำก็มีปลานะครับน่าจะเป็นปลานิลนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปรอรับประทานอาหารนะครับ ครับตอนนี้อาหารเรามาแล้วนะครับก็จะเป็น ต้มยำทะเลครับนะฮะน่าทานมากเลยนะครับ ไม่รู้ใช้หม้อยี่ห้ออะไรครับไฟบุ๊บบุ๊บบุ๊บบับบุ๊บบุ๊บบับบับนะฮะโอ้โห ร้อนมากครับร้อนมากนะครับ มาสักถ้วยไหมครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับต้มยำทะเลครับนะฮะไม่ได้กินนานแล้วนะเนี่ยนะครับ วันนี้ ตอนแรกว่าจะแวะร้านยำนะครับร้านยำที่เต่างอยนะครับที่มาเปิดใหม่นะครับร้านยำ แต่ว่าร้านยำปิดนะฮะเลยพาแอนนุกี้มาแวะกินที่เต่าเคียงภูนะฮะสวัสดีแอนนุกี้ด้วยนะครับสวัสดีค่ะนะครับนะที่ร้านเปิดเพลงนะครับก็เลยนะก็ นี่แหละครับเอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับ นะแอนนุกี้ตื่นตาตื่นใจเห็นหม้อไฟนะฮะ นะก็ นี่แหละครับ จะพาแวะนะฮะที่ร้านยำนะครับ ตอนแรกแอนนุกี้ว่าจะได้กินยำนะครับ ร้านปิดครับผมนะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะฮะมาที่นี่แทนนะครับร้านเต่าเคียงภูเต่างอยสกลนครนะครับนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคงได้แวะนะครับนะคงไม่ปิดนะฮะ เสียดายมากๆเลยพี่ๆร้านปิดนะฮะนุกไม่ได้กินเลยนะครับร้านยำนะฮะ ก็มีสาขาที่สกลนครนะครับร้านที่เคซี่เคยพาไปกินนะครับแล้วเขาก็มาเปิดที่เตางอยนะครับแอนนุกี้ก็ยังไม่เคยลองนะครับแอนนุกี้ก็อยากจะทานเหมือนกันนะแอดก็ยังไม่เคยทานนะก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับมาทานที่นี่แหละครับเต่าเคียงภูนะครับ ก็ตอนนี้ไฟกำลังร้อนเลยนะครับเดี๋ยวให้แอดนุกี้ตักให้ดูนะครับพี่ๆนะฮะ หอมเครื่องเคียงมากครับนะเขาบอกเลยหอมมากนะฮะหม้อนี้ โอ้แบบข้าวยังไม่มาพากันแบบหิวข้าวนะครับ หอมมากนะฮะ กลิ่นอาหารสดๆที่เพิ่งทำใหม่ๆนะสดๆใหม่ๆนะครับบรรยากาศ ดีด้วยนะครับส่วนแอดนะฮะนี่นะครับได้ข้าวผัด นะ แบบนี้เลยนะฮะแอดนุกกี้นะฮะข้าวผัดนะฮะ ของแอดอดิศรก็ข้าวผัดเหมือนกันนะฮะนี่ข้าวผัดหมูนะครับ ก็น่าทานเหมือนกันครับนะฮะ นี่ ก็มาทานข้าวด้วยกันนะครับพี่ๆนะฮะนี่นะฮะ ต้มยำก่อนเลยนะฮะ อร่อยอร่อยแบบนี้ต้องซุดน้ำครับร้อนๆนะครับ เดี๋ยวให้บรรยากาศเล่าเรื่องนะครับว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ